เอาละผมจะคลิกไปที่หน้าของมิโดริยะให้มันไปตามหาโทบิจากเรื่องนารูโตะ เอาเลยเฮ้ย All Might คนดีคนเดิมกูมันหายไปไหนวะไอสัตว์ ไอ All Might กูอะการันตีกูยังมาชุดนักเรียนไอสัตว์ชื่อคลิปวิดีโอนี้บอกใบ้ว่า Student Academy ทำไมมันมาแบบแปลกๆวะเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนวnaklas ไรและวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกมนะครับ Hero Academia พูดทุกครั้งหิวผลไม้หิวถั่วทุกทีอ่ะมานี่ครับผมวันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยผมได้ไปอ่านรีวิวใน community แล้วนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ mechanic ค่อนข้างแปลกนะครับผมดูจากชื่อก็น่าจะรู้นะครับผมชื่ออะไรว่าแต่ดาบิครับผมนี่มาเลยกันดาบิ burn everything ผมจะบอกเลยว่าเรื่อง burn เนี่ยไม่ต้องพูดถึงของผมเนี่ย burn everything เหมือนกัน burn มาพอรู้นะว่าวันนี้ต้องลุยนะผม burn มาตั้งแต่ปากซอยอะลากลิ้นมาตั้งแต่ลงถนนดินแดงลากเข้าถนนทรายปาดขึ้นทางด่วนเรียมายันทั้งหมดอะ burn หมด burn จะเยี่ยวแตกนะมานะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวนี้มันมีความสามารถอะไรและน่าสนใจยังไงนะครับผมไปดูกันเลยสำหรับ skill นะครับผม Ultra Ultimate นะครับหรือ skill ulti ก็คือโจมตีนะครับผม 700% นะครับไปที่เป้าเดียวและมีโอกาสนะครับสูงมากที่จะทำให้ศัตรูนั้นโดนเผานะครับโดน burn นะครับผมและตัวเองก็มีโอกาสสูงมากเช่นกันที่จะติด burn 3 turn ฟังดูแปลกๆมึงโจมตีเขาแล้วมึงโดนเผาด้วยนี่มันอะไรกันนะอ่ะต่อมานะครับผมเป็นการโจมตีหมู่นะครับ 225% และมีโอกาสสูงนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสูงที่จะติด Hellfire และมีโอกาส medium นะครับที่จะติด burn และตัวเองมีโอกาส high ที่จะติด burn เช่นกันนะครับผม ฟังแล้วก็แปลกๆอะไรของแม่งวะ burn เขา burn เรา burn จากนรกด้วยเดี๋ยวมึงก็เจอ burn จากสวรรค์ของกูบ้างเอาไหมนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมโจมตีทุกเป้าหมายนะครับ 250% แล้วก็ทำให้ตัวที่โดนโจมตีนะครับลดพลังโจมตีลง 15% แล้วก็มีโอกาสนะครับในการเผาผลาญศัตรูแล้วก็เผาผลาญเราระดับมากนะครับผมอ่ะแล้วมาดู passive skill ของเขาครับจะทำ combo กับการที่เราเนี่ยติดสถานะ Burning ยังไงไปดูกันครับผมเมื่อเราติด Burning นะครับผมจะทำให้ Critical Rate ของเราเพิ่ม 20% และเพิ่มเกรด ultimate นะครับ 30% นี่เป็นไงเริ่มเท่แล้ว skill ใส่เขาโป้ง crit rate กูเพิ่มมาแล้วครับผมกูติด Burning มาแล้วโอ้พร้อมก็คือว่าถ้าตัวเองเผาผลาญด้วยก็คือเราก็พร้อมที่จะลุยเหมือนกันนะครับผมโอเคมาดู skill ต่อไปนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้นะครับเป็น skill Impact เพิ่ม 50% เมื่อเราอยู่ในสถานะ Burning เอ้าไม่จะไม่มีประโยชน์อะไรวะถ้าเราติด Burning อ่ะเราก็เจ็บอยู่ตลอดเผลอๆไม่ต้องมาฆ่ามันมันก็ตายไปเองถูกต้องไหมไม่ครับตัวนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าเขาลดการนะครับโดน Burning ลง 70% ถ้าว่าติด Burning พร้อมกันเนี่ยและนับเวลาไป10 turn เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้าแค่ 30% 10 turn กับเข้า 100% 10 turn ไม่ต้องสืบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการติด Burning เป็นแค่ตัว boost damage ครับข้อดีของตัวละครตัวนี้ก็คือโจมตีหมู่ทั้ง2 skill และมีโอกาสติดนะครับผมสถานะ บอกเลยว่าสูงทั้ง3 skill ซึ่งนะครับผมมีสถานะแซมมานอกจาก Burning ก็คือการลดพลังโจมตีด้วยถ้าเราได้เปิดก่อนนะครับ speed ถึงเราได้ใช้ท่านี้ก่อนเขาเนี่ยจะลด damage ทุกตัวลง 15% เลยทำให้เราถึกขึ้นและค่อนข้างที่จะได้เปรียบน่า ปะโถเอ้ยและยังมีไฮไลท์อีกไฟจากนรกนาลีพ่นไฟจากพำนับสวงสวรรค์นี่เป็นยังไงอีกหนึ่ง skill ซึ่งผมไปอ่านในเพจมาเขาบอกว่าตัวของมันเองอ่ะชงเองไม่ได้ชง burn แล้วมาชง Hellfire ไม่ได้ต้องให้คนอื่นเนี่ยจุดสถานะแล้ว Hellfire เนี่ยจะเป็นตัวรวบ damage เหมือนเป็นไฟอีกหนึ่งขั้นที่ถัดออกมาจากสถานะ burn นะครับผมว่าเสียเวลามากเกินไปละพูดแล้วก็ไปก่อนเลยละกัน เอาไปก่อนเลย ชุดนักเรียนเตรียมพร้อมลุยกลัวแปลกๆแล้วชุดนักเรียนนี่ไม่เคยมีอะไรดีเลยเอาไป เบ่งพลังเลยเอาละมาท้ากันอีกสักหนึ่งทีขอให้มันออกยูอามาสัก2ตัวละครให้คนดูอิจฉาหน่อยเพราะหลายหลายคลิปวิดีโอไม่ค่อยออกเฮ้ยมาแน่นอนแล้ว หรือเปล่ากูว่าเลย เฉาเฉาไป นี่ SR นี่3 SR และ ยังไม่โดน ยังไม่ใช่เธอเฮ้ยผมว่านะไอตัวยีกาเมื่อกี้ มีโอกาสมาตู้ต่อไปนี่ SR เหมือนกัน เอ้ยอาจารย์ฮอกนี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงเอาดาวไปรัวๆใครจะไปแลกส่งแลกเศษก็ตามสบายพักเสียงกูหลบไม่พักเลย <laughs> แต่นอนแล้วนอนพักผ่อนแล้วแต่เสียงผมมันยังไม่มาอาจจะว่าเป็นด้วยเรา stream มากว่า5 ปีมันก็เลยบอกว่ากูไปก่อนแล้วกันอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมตรงนี้ขออีกนิดนึงนะครับสำหรับพูดถึงคลิปวิดีโอที่แล้วกันก่อนนะครับผมบอกเลยว่า ถล่มทลายจริงๆสำหรับ UR ผมไม่รู้ว่ามันจะงอนผมหรือเปล่านะมันจะมาหรือเปล่าใน ID นี้นะในรอบนี้นะแต่ว่าผมว่าผมมีความเชื่ออยู่นิดๆครั้งแรกเปิดมันจะโสโครกแบบเนี้ยแต่ครั้งที่โลที่2ที่3ที่4นี่มาหนักมาจริงอ่ะมาอัปเดตที่มันก่อนนิดเดียวนิดเดียวตรงนี้นะครับผมอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมโทโดโรกินะครับ awake เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังนะครับเก็บ skill board เพื่อเก็บเพชร <laughs> ก็ปั้นมาหลากหลายตัวละครแล้วนะครับ UR เราก็มีเยอะพอสมควรแต่นี้ไม่ได้ act แค่จะบอกว่า ID ไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ส่วน arena ก็เพิ่งรีกันไปนะครับก็คงไม่ต้องไปดูอะไรมากมายมารอบนี้เราจะลุยกันต่อเปิดแบบจัดหนักจัดเต็มไปจนหมดเลยแล้วกันนะครับเอาละโรที่2ไป มันต้องมาบ้างสิอย่าทำให้พี่ขายหน้าแบบนี้ได้ไหม อ่ะกดไปที่ฟันขาวๆของบอคุโก เอาหน่อยแอกลุงหน่อยเว้ยอย่าทำให้ราชาตู้เลดอย่างเราต้องอายคนได้ปะ หรือว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเราสัญญาเว้ยมาแล้ว ชุดนักเรียนไม่เคยส่งผลดีต่อใคร อย่างดีสุดก็คือ SR นี่ไง SR กลายเป็นดาวไปซะ สามรัวรัว ทัวยกแก๊ง ไม่มีแตกเพชรให้พี่เห็นเลยเหรอ เรียบร้อยเขินเขินป่ะอ่ะเปิดต่อจากตรงนี้เลยครับผมไป เริ่มเข้าใจแล้วที่คนอื่นบอกว่าเฮ้ย ที่คนอื่นบอกว่าเปิดยักษ์เปิดหนาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเอาละผมจะคลิกไปที่หน้าของมิโดริยะให้มันไปตามหาโทบิจากเรื่องนารูโตะเอาเลย มาแน่ผม UR 1อันมาแน่นอนแต่จะหลุดเลกหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวดูอีกที เอาระบทาคารมมาเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่อากาศสีทอง เฮ้ย เชี่ยกูเริ่มเข้าถึงแล้วว่ะ มา หนึ่งลุง แน่นอน มาก่อนหนึ่งลุง อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อย่ามึงซ้ำบ่อยยังวะ อย่าบอกนะว่า เอ้ยเริ่มแปลกๆแล้ว อย่าบอกนะว่าเฮ้ยหมดแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทำไมมันมาแบบแปลกๆวะ หลุดเลทมาได้ยังไง โทโดโรกิมืด หลุดเลทมาได้ยังไงไม่รู้ skill ไม่รู้ อะไรเลยแต่ว่ามาหนึ่งโลหรือมันอาจจะมาเบิ้ลแต่ผมว่ามันครบแล้วแหละนี่อะ มาหนึ่งตัวละครแล้วก็ซ้ำไปเลย ยังไม่ใช่ตัวที่เรา เจ็บแปดเอ้ยถ้ามึงมาแบบชุดนักเรียนแบบนี้ก็เจ๊งเลยเฮีย พระเจ้าช่วย เอาดิ แตกลุงหน่อยดิเว้ย ดูว่าคลิปวิดีโอที่แล้วมันไลค์ไม่ถึง 5,000 หรือเปล่าวะ คนสาบแช่งอะ โชว์พลังไปหน่อย อีกสักหนึ่งลุง ตึม แตก โอเคเจริญพร ไม่มีอะไรจะช่วยเราได้แล้วล่ะ เราน่าจะ ล้มเหลวในการหาดาบีแล้วล่ะมึงมาบ่อยจังมาทั้ง 4-5 ตัว โอเค เป็นปื้มขออีกหนึ่งทีอันเดียวถ้ามันจะมา เฮ้ย ไม่ธรรมดานะอันนี้ SR แน่นอนต่ำๆ แต่เอาไว้มันตราตรึงอะ ขอ UR ให้มันตราตรึงหน่อยเฮ้ย UR ตราตรึง ตึมตึม ตึม โอ้ จบกันวัยรุ่น R เฉยๆขออีกหนึ่งที ขออีกหนึ่งที เอ้ยชุดนักเรียนไอ้นี่ชุดบ้านมาเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุดท้ายไปอีกหนึ่งที เหลือหนึ่งเพชรแล้วโอเค พักผ่อน ผมว่านะคลิปวิดีโอนี้มันเจ๊งเกินไปว่ะมันเละเทะเกินไปแล้ว เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมชดตู้นี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวผมชดตู้ global release แล้วก็หลุด rate ไปเป็นดาบิเลยแล้วกันโอเคปะ มาชดตู้นี้แทน มาแน่นอน กูจะไปแต่งชุดนักเรียนแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยว skip เลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทีมตัดต่อผมด้วย ยังไงให้มันเต็มแรงหน่อยใส่แรงแบบมึงอย่าต่อยกันแบบยอแย่ยอแย่ดิวะ โอเคพักผ่อน 2 SR 3 SR ต่อเนื่องไปอีกเอ้ยราชาตู้เหรียญเรามันจะจบลงแค่นี้เลยอันนี้คือวัน เฮ้ยอันนี้คือวันที่ทุกคนรอคอยแล้วกูต้อง skip เลยครับ อันนี้คือว้าแต่ยังไม่ถูกใจ อันนี้คือวันที่ทุกคนรอคอยแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย ขอดู skill หน่อยนะ เพิ่มพลังโจมตี 35% when สวมใส่กับพวก INT แล้วก็บวก speed 20% เมื่อ HP ต่ำกว่า 50 อ่ะต่อเนื่องอีก2 roll 2 roll 100ผมจะบอกทุกคนว่าผมเข้าใจเลยที่ทุกคนรู้สึก ว่า มันเปิดแล้วมันไม่ได้มันเป็นยังไง เข้าใจเลยว่ะ เฮ้ย All Might คนดีคนเดิมกูมันหายไปไหนวะไอสัตว์ไอ All Might กูอะ ไอ All Might ที่มันมายื่นมือหาผมตลอดเวลา มันจากผมไปแล้ว3 SR และ roll สุดท้ายครับไม่ต้องดีใจแล้วกูว่าน่าจะเจ๊งเหมือนเดิม สบายแล้ว ชิบหายไปก่อนเลยแล้วกัน ขวัญตาหน่อยดิ ฮึบ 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 อัพ อัพ โอเค ดวงดาวเจิดจรัสเต็มฟากฟ้า เฮ้ออ่ะไหนๆมันก็ไม่โผล่เลยเฮียเอาการันตีไปเลยป่ะมาการันตี กดเลยแล้วกัน การันตีกูยังมาชุดนักเรียนไอสัตว์ชื่อคลิปวิดีโอนี้บอกใบ้ว่า Student Academy แม่งนี่มันแตกลุงแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าออกชุดนักเรียนอย่างเงี้ยแล้วได้ UR นี่คือแตกลุงคือวันนี้ดวงแม่งโคตรสวย บอกเลยว่าดวงไปไหนหมด นี่อ่ะแตกลุงไปดิโอ้ All Might คนดีคนเดิมฟักเถอะ มึงมาตอนการันตีมึงจะมาทำเพื่อ ไม่ได้ช่วย ยังไง ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่ามันอยู่ในตู้เลดด้วยนะครับผมมันอยู่ในตู้เลดด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเพราะว่าสาย ABL เนี่ยมานี่ก็นี่ครับมันตาม ABL มา ความสามารถนั่นคือเป้าเดียวหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะลดพลัง speed ของเขานะครับแล้วก็ต่อยอีกทีนึงก็จะลด 50% speed นะครับผมแล้วก็ speed ทั้งคู่เลยครับ decrease speed ทั้งคู่ ก็ประมาณนี้อ่ะนะครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปวิดีโอนะครับ memory ไม่ออกเลยเฮ้ยอ๋อ memory UR ออกมาใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็นะครับผมเป็นมิโดริยะนะครับสายแม่นนะครับมิโดริยะแม่นเนาะมา1ตัวละครแล้วก็เป็นมืดนะครับผมเป็นโทโดโรกิมืดมา1ตัวนะครับหลุด rate ทั้งคู่เลยไม่มีไฟนรกเลยมันบอกว่าผม burn เก่งอยู่แล้วก็ไป burn เองแล้วกันนะมึง burn เก่งอยู่แล้วดิมึงจะมาขี้โม้ใส่กูทำไมนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เจ๊งนะครับผมถ้าถามผมก็เจ๊งทางด้านความรู้สึกแบบมากๆเลยจากคนที่เคยได้แบบบึ้มบัมบึ้มบัมเปิดโลหนึ่ง3ตัวเปิดโลหนึ่ง2ตัวโอ้โหมากันแบบบึ้มบัมในวันนี้ไม่โผล่หน้ามาเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ลุยกันต่อไปนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนๆฮีโร่กันเบียก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผมแล้วก็สาวกสายกาชาของพวกเราจะหาเกมมือถือมันๆดีๆมาเปิดกันอยู่ตลอดเวลานะครับใครมีเกมมือถือสนุกๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับอยากให้ไปเปิดเกมไหนเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผมกราบสวัสดีครับผม เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/ naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่ม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน